สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy นะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มค่ะ แล้วก็มุมมองทองคำในวันนี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะที่ 4 เมษายนค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะโห วันนี้เปิดกราฟมานะคะ น้องทองก็ยังขึ้นต่อไม่หยุด อย่างที่ฟิล์มบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เทรดง่ายมากๆ เรา buy อย่างเดียว buy รัวๆ buy ตามเทรนด์จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังไม่มีสัญญาณที่จะบอกว่ากลับตัวลงเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ buy ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนหา buy ไปเรื่อยๆ ย่อมาเมื่อไหร่ให้ buy ย่อมาเมื่อไหร่ให้ buy โอเคไหมคะ ไม่มีแผน sell เลยโอเคไหมเพราะว่ามันไม่มี supply มันไม่มีแนวต้าน มันไม่มีอะไรที่จะมาบ่งบอกเราได้เลยว่า sell ตรงนี้มันจะปลอดภัยนะ มันไม่มีเลยค่ะทุกคนมันไม่มีป้อมอะโอเคปะเหมือนเวลาเราจะไปขุดทองอะมันก็ต้องมีเหมืองทองใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปถึงตรงนั้นแล้วมันไม่มีเหมืองทองอะทุกคนมันมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าลำธารเราจะไปเจอทองคำได้ยังไงคะ ไม่มีทางนะคะ เพราะงั้นเหมืองทองคำอยู่ตรงไหนให้เราไปตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาทองคำเนาะ ไม่ใช่ว่าไปหาบนต้นไม้ไปหาในแม่น้ำลำธารอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกต้องนะคะ เหมือนกันค่ะ การเทรดของเราใช่ไหมคะ ของ Bravo เราเนี่ยเทรดตาม demand supply zone ถ้าเกิดว่าโซนอยู่ตรงไหนเราจะเข้าเทรดตรงนั้น และแน่นอนตอนนี้มันมีแต่ demand zone ซึ่งเราก็ต้อง buy ถูกต้องไหมคงไม่มีใครเทรด sell ใน demand เนาะโอเคนะคะ และ supply เนี่ยมันไม่มีเลย มันไม่มี supply zone เลย เพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถที่จะเทรด sell ได้นะคะ ในมุมมองของ demand supply zone นะ อันนี้ต้องพูดถึงในเทคนิคของ demand supply นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยใครมีเทคนิคอย่างอื่นที่สามารถที่จะเทรด sell ได้ อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่คุณจะต้องรู้ว่าคุณ sell ด้วยเทคนิคอะไร โอเคไหม และรู้ด้วยว่าการเทรด sell เนี่ยมันสวนเทรนอยู่นะ รู้ด้วยว่าเฮ้ยจะเทรด sell เสร็จเทรดตรงไหน จะยอมตรงไหนจะ SL ตรงไหน เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมเนี่ยโอ้โห ลากพอร์ตแตกได้เลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้เรา buy กันแน่นอนอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ฟิล์มจะมาชี้จุดให้ทุกคนนะคะ ว่าเรารอ buy กันตรงไหนถึงจะเป็นจุดที่ใช่ ถึงจะเป็นเหมืองทองคำที่เราจะเจอทองคำกันจริง ๆ นั่นเองนะคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นทองคำนะคะใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ล่าสุดวันนี้เนี่ยขึ้นไปแตะถึงราคา 2,304 แล้วนะคะ 3,204 แล้ว โอ้โห ขึ้นมาแบบกระจัดกระจายกระจุยกระจายมากนะคะ ก็อย่างที่ฟิล์มพาทุกคนดูในภาพใหญ่เนาะ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ ฟิล์มแนะนำให้ไปดูคลิปนั้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ที่ฟิล์มพาดูใน time frame month นะคะ เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนมากๆเลย แล้วก็เป็นเดือนแรกนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเดือนแรกที่ทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือแนวต้านได้อย่าง เต็มภาคภูมิ โอเคปะจากอดีตเนี่ยเส้นสีม่วงที่ฟิล์มตีเนี่ยจากที่มันเคยเป็นแนวต้าน ตอนนี้มันไม่ใช่แนวต้านอีกต่อไปค่ะ มันกลายมาเป็นแนวรับ โอเคไหมคะ มันกลายมาเป็นแนวรับค่ะ หมายความว่าก็ยัง continue กันเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแรงมากๆด้วย โอเคไหมอย่างแข็งแรงมากๆนะคะ อีกทีหนึ่งย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าต่อให้ราคามันจะย่อลงมานะทุกคน ต่อให้มันจะไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะคะ แล้วก็เทป๊าบลงมาแบบนี้อาจจะ non-farm ไหมไม่แน่ใจ non-farm นี้นะคะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะบินต่อหรือว่าจะทุบ แต่ถ้าทุบลงมาเราก็ buy โอเคไหมจำคำพูดฟิล์มไว้เลยนะ ต่อให้พรุ่งนี้ non-farm จะทุบ เราก็จะรอเทรด buy ทันนะ โอเค ต่อให้มันทุบลงมาเยอะแค่ไหนนะคะ เนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นโซนใน time frame month เลย แล้วจุดนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ถือกันยาวๆด้วย โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อใน week นะคะ week ก็เป็นขาขึ้นเหมือนกันทุกคน แล้วก็มีแนวรับตรงนี้นะคะ มี demand zone ตรงนี้ด้วย นี่แข็งแรงด้วยนะคะ ย่อยไปต่อค่ะ อันนี้ฟิล์มไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่ามันง่ายมากแล้วก็พูดไปละเอียดมากในวันจันทร์นะคะ ให้ทุกคนอยากถ้าเกิดว่าอยากดูภาพระยะกลางระยะไกลนะคะ ให้ไปดูวันจันทร์ โอเคเนาะอ่ะมาต่อกันนะคะใน time frame day เองนะคะ ก็เป็นเทรนขาขึ้นเช่นเดียวกันแล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนจะสร้าง demand ใหม่เอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่สร้าง demand ใหม่เอาไว้ตรงนี้นะคะ ไหนดูซิมีแนวรับด้วยนะแถวเนี้ย แถวแถวราคา 2222 เมื่อกี้จิ้มจิ้มลงไปนี่เป๊ะมากเลยนะเนี่ย เออ เลขสวยนะคะ 2222 นะคะ แถวแถวนี้มีแนวรับอยู่นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยสร้าง demand เอาไว้ด้วย เผลอๆเนี่ยเอาแค่ตรงนี้แหละ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ มุมมองทองเนี่ยหาแต่ demand นะคะ หา demand ให้เจอแล้วรอเทรดตรงนั้นจบเลย โอเคนะ อย่าดื้อนะ <laughs> บางคนแบบว่าพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้รู้อย่างนี้น่าจะเชื่อโค้ชตั้งนานแล้วไม่น่าเทรด sell สวนโค้ชเลยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ดื้อนะคะ ถ้าเชื่อฟังเนาะ buy อย่างเดียวนี่โอ้โหกำไรทุกวันจริง ๆ แล้วเมื่อวานเนี่ยฟิล์มก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนเทรด buy ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องคอนเฟิร์มสัญญาณเทรด Telegram นะคะ เมื่อวานเนี่ยฟิล์มส่งสัญญาณให้ buy นะคะ ที่ราคา 2270 นี่จำได้เลย 2270 ค่ะ ทุกคนไม่ต้องไปกลัวนะ เวลาที่เราเทรดตามเทรนอะเฮ้ย buy ตรงนี้สูงไปหรือเปล่า buy ตรงนี้จะโดนทุบไหม buy ตรงนี้มันจะขึ้นได้อีกหรอ มันมาไกลมากแล้วนะ ไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ โอเคไหมไม่ต้องไปกังวล เราเทรดตามเทรนย่อมาตรงไหน ตรงไหนมี demand ตรงไหนมีแนวรับ เราเอาตรงนั้นแล้ว โอเคไหมคะ แล้วเนี่ยจาก 2270 นะคะ ปลายไส้มากๆนะคะ มีอีกแผนหนึ่งด้วยโค้ชก๊อฟให้ที่ 2265 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวางพอดีเป๊ะเนี่ยอาจจะติด spread นิดนึงนะคะ อาจจะไม่ติดนะคะ ไม่ติดไม้ 2265 เพราะว่ามันปลายไส้มากๆ ทุกคน ดูสิว่ามันแบบ ไม่ต้องคิดเยอะอะเนี่ยตรงเนี้ยมองเป็นแนวรับแค่นั้นเองนะคะ มองเป็นแนวรับแล้วก็ตรงเนี้ยมี demand แค่นั้น buy มา buy ได้เลยนะคะ buy buy ไปเหอะนะคะ ยังไงก็กำไร โอเค ถ้าเกิดว่ามัน SL หมายความว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่าง โอเคไหมโดน SL แล้วไม่ได้ให้อยู่ในอารมณ์ที่แบบนั่นไงกูว่าแล้วกูไม่น่า buy เลย buy ยอดดอยเลยกูอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคือเราถ้าเกิดว่าเรา buy ตามเทคนิคอยู่แล้วอะไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไป เสียใจเลยถ้าเกิดว่าโดน SL ถ้าโดน SL ให้เรา ดูเลยว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนเทรนหรือเปล่า หรือ 2 เราเทรด time frame เล็กไปไหม สมมุติว่าเรา buy ใน demand zone 1ชั่วโมงใช่ป่ะ แล้วมัน SL เฮ้ยโซน 1 ชั่วโมงแหก ถ้าโซน 1 ชั่วโมงแหก สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราขยับ time frame ไปใน time frame 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วไปดูดิ 4 ชั่วโมงอ่ะยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่า แล้วโซน demand 4 ชั่วโมงอยู่ตรงไหน ให้ buy ต่อในโซน 4 ชั่วโมง get ปะใคร get อย่าลืมพิมพ์ get มาใต้คลิปด้วยนะ โอเคไหมอันนี้ key แพงนะคะอันนี้ key แพง เดี๋ยวฟิล์มกำลังเขียนคอนเทนต์อันนี้อยู่ เดี๋ยวจะแชร์ลงไปในเพจฟิล์ม Bravo โค้ชฟิล์มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้ด้วยนะคะ คือหลาย ๆ คนน่ะ รู้แหละว่าต้องเทรดตามเทรนรู้แล้ว แต่ไม่กล้า ไม่กล้า buy ไม่กล้าเทรดตามเทรนเพราะกลัวจะโดนทุบนะคะ หรือเคยเทรดตามเทรนแล้ว นั่นไง SL ไป buy ตรงที่มันจะกลับตัวพอดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิล์มจะมีวิธีให้นะคะ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเทรดตามเทรนแล้วแพ้จะต้องทำยังไง ฝากติดตามคอนเทนต์ด้วยนะคะโอเคเนี่ยอันนึงข้อหนึ่งที่ฟิล์มให้เมื่อกี้ก็คือให้เราลองขยับ time frame ดูค่ะ ถ้าเกิดว่า H1 แพ้ให้ขยับไป H4 ถ้า H4 แพ้ขยับไป time frame day โอเคไหมแล้วยัง buy ตามเทรนอยู่ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเทรนทั้งหมดอะโอเคไหมคะ เวลามันเปลี่ยนเทรนเนี่ยมันจะค่อยๆไล่เปลี่ยนเทรนจาก time frame เล็กไป time frame ใหญ่ ทันเนาะโอเค ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ทุกคนลองไปย้อนกราฟอดีตดูก็ได้ จังหวะที่มันเปลี่ยนเทรนอะลองไปจับพฤติกรรมดูว่ามันเป็นยังไงนะคะอ่ะนี่แหละนะคะ เมื่อวานเนี่ยให้ buy ไปตรงนี้เลย 2270 นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ปิดทำกำไรกันจริงๆ ฟิล์มแผนฟิล์มอะแค่ 600 จุดแค่นั้นแหละนะคะ ก็ TP กันไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็โอ้โห ตอนกลางคืนเนาะ3 ทุ่มนะคะ กี่โมง เดี๋ยวขอดูเมื่อกี้แท่ง 4 ชั่วโมง เนี่ยตอนประมาณ3ทุ่มมีข่าวใช่ไหมคะ เมื่อวานก็พุ่งขึ้นต่อนะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นต่อเรื่อยๆเลย รู้สึกว่าตอนเที่ยงคืน5ทุ่มอ่ะ5ทุ่มก็มีข่าวอีกหนึ่งรอบนะคะ ลุงโพเวลนะคะ ออกมาพูดอะไรบางอย่าง something นะคะ ก็พุ่งต่อข่าวเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไม่ทุบนะคะ <laughs> ข่าวไม่พาทุบนะคะ ข่าวพาขึ้นตามเทคนิคเลยเนาะก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนนั่นแหละล่าสุดก็ไปแตะอยู่ที่ 2,304 ดอลลาร์นะคะ เออ ทีนี้วันนี้ยังไงต่อดีคะ วันนี้นะคะเราก็ง่ายๆเลยค่ะ มองหาแนวรับ นี่เจอแล้วแนวรับ มองหา demand โอ้โห สวยสวยสวย ตรงนี้นะทุกคน 2285 จำราคาไว้เลย 2285 เป็นจุดแรกที่เราจะเทรด buy กันในวันนี้ อ่ะอันนี้ฟิล์มย่อยมาเรื่อยๆจนถึง time frame 1 ชั่วโมงแล้วนะ จุดนี้เลยค่ะ เป็นจุดแรกนะคะที่เราจะเทรด buy กัน ถ้าเกิดว่าเทรด buy ไปใน 1 ชั่วโมงแล้วมันแพ้ทำยังไงคะโค้ชก็มา buy ต่อโซนถัดไป โอเคปะมา buy ต่อในโซนถัดไป ซึ่งใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเริ่มเปลี่ยนเทรนก็ต่อเมื่อมันชนะ swing low นี้ได้ โอเคไหมคะ ถ้ามันยังชนะ swing low นี้ไม่ได้ มันก็จะยังคงเป็นขาขึ้นต่อก็ buy ต่อ แต่ถ้ามันชนะ swing low นี้มาได้ สมมุติเรา buy อันนี้แพ้ อันนี้แพ้อีกชน SL หมายความว่า H1 จะเปลี่ยนเทรนทันวะหมายความว่า H1 จะเปลี่ยนเทรนนะ ถ้ามันชนะ swing low นี้ได้นะ สิ่งที่เราจะทำคือขยับ time frame ไปดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงดูซิว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมีโซนตรงไหนอีกบ้าง เราก็จะมาเจออ๋อโซนนี้ เพราะฉะนั้นโซนถัดไปที่เราจะรอก็คือขยับมาโซนล่าง แบบเนี้ยโอเคไหมคะ ทุกคนน่าจะ get เนาะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแผนเทรดวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ จริงๆหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วนะคะ จุดแรก 2285 นะคะ ไปจนถึง 2280 นะคะ โซนแรกนะ โซนนี้สวย ฟิล์มว่าได้เด้ง 500 จุดเนี่ย น่าจะเก็บกำไรได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ ส่วนโซน 2 ก็ตั้งแต่ 2275 2270 นะคะ ไปจนถึง 2265 เลย ฟิล์มวางกลางๆ โซนไว้ก่อนแล้วกันนะ วางไว้ที่เดิม 2270 โอเคไหมนี่ 2 โซนนี้นะคะ ฟิล์มว่าวันนี้ได้เทรดแล้วก็น่าจะได้กำไรกันด้วยนะคะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครได้ buy มานะคะ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธนะคะ โอ้โห พอร์ตนี่น่าจะโตกันใหญ่โตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าลืมปกป้องทุนของเราด้วยนะคะ บางทีแบบเราเทรดได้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 มาเรื่อยๆ แล้วแบบเฮ้ยความโลภเข้าครอบงำเคยเป็นไหมล่ะนะคะ แบบจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเทรดได้มาตลอดเลยมาเสียวันศุกร์อย่าให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ วันศุกร์เนี่ยขอให้มันเป็นศุกร์หรรษาได้ไหม ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นั้นอ่ะเราแบบว่ากำไรแบบล้นล้นแล้วอ่ะกำไรเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วอ่ะวันศุกร์อ่ะเราแค่แบ่งกำไรบางส่วนมาเทรด อย่าเอากำไรทั้งหมดของเรามาเทรดโอเคไหมคะ รักษาทุนด้วยรักษากำไรของเราด้วย โดยเฉพาะวันศุกร์นี้เนี่ยจะเป็นศุกร์ Non-Farm สำคัญมาก ๆ เลยอยากให้รักษากำไรที่เราทำมา แล้วก็รักษาทุนของเราเอาไว้ด้วย โอเคนะทุกคนก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ฟิล์มอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube ใน TikTok ฟิล์มก็ตามอ่านอยู่นะคะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคำถามไหนเป็นคำถามที่ดี อาจจะมาอัดคลิปสอนเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเรียนคอร์สไหนนะคะ เป็นสัมมนาฟรี เป็นคอร์สฟรีของ Bravo นะคะ สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดนะคะ คอร์สฟรีเรามีเยอะมากจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะทักไปที่เพจกลางนะคะ Bravo Trade Academy Global หรือว่าเพจของฟิล์มก็ได้นะคะ ฟิล์ม Bravo โค้ชฟิล์มใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์หรรษาเป็นวันศุกร์ Non-Farm ที่สบายใจ แล้วก็กำไรเต็มๆกระเป๋าของทุกคนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับก๊อฟมาไลฟ์ด้วยนะคะไลฟ์ Non-Farm ปะทะเลยปะทะ Non-Farm เลยพรุ่งนี้นะคะ1 ทุ่มนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ